ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนที่23นี่ก็ขอพูดถึงอารมณ์ของพระโสดาบันคำว่าพระโสดาบันแปลว่าผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพานนี่ปัญหาก็มีอยู่ว่าพูดมาแล้วทั้ง20ตอนเศษบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายอาจจะฟังมาจากที่อื่น ว่าคนที่ตัดสัญญาณสามระก,การได้ก็มีบรรลุมลรคนในสองราการคือหนึ่งพระโสดาบัน 2, สองสกิทาคามีหากว่าท่านมีความรู้สึกตามนี้ก็ถูกต้อง <c oughs> เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดแบบนั้นว่าประโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี สามารถตัดชั้นโยตสามประการได้แต่ว่าพระสิทาคามีบรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงถ้าคนจะว่ากันไปทึงจริยาจริงๆถ้าโสดาบันก็บรรเทาเหมือนกันแต่ว่าการบรรเทาของพระโสดาบันยังน้อยกว่าสิทาคามี เพราะว่าท่านสิกิธาธรรมมีนี้มีอารมณ์ละเอียดมากเอาไว้พูดกันทีหลัง <c oughs> ตอนนี้ก็มาพูดถึงองค์ของพระโสดาบัญก่อนหรือว่าอารมณ์ของบุคคลที่เป็นพระโสดาบัญคําว่าองค์ในที่นี้อาตมาขอแปลว่าอารมณ์คือได้คนที่จะเป็นบระโาดาบันได้มีอารมณ์ทรงตัวแบบนี้ เือหนึ่งเคารพพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจสองเคารพพระธรรมสามเคารพพระอริยสงฆ์ทั้งสามไปจากประการนี้เคารพมั่นคงจริงๆไม่มีความสงสัยว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีไม่มีอะไรสงสัยว่าท่านจะดีไม่พอ ยอมรับนับถือแล้วก็มีความมั่นคงด้วยศรัทธาศรัทธาแปลว่าความเชื่อแล้วก็มีความมั่นคงด้วยภาษาทะภาษาทะนี่แปลว่าความเลื่อมใสทั้งความเชื่อทั้งความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์มั่นคงมากตัวอย่างบุคคลที่เป็นระโสดาบัน ที่มีความมั่นคงในพระพุทธเจา้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ก็มีท่านสุภาพุทธกุฏิเป็นต้นแต่ความจริงทุกองค์ที่ท่านเป็นพระโสดาบันก็มีความเคารพนับถือมั่นคงในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์เหมือนกันแต่ว่าท่านสุภาพุทธกุฏิแสดงออกชัดเจนมาก อารมณ์เสมอกันแต่ว่าไม่มีใครไปทดสอบสำหรับท่านสุป,ปาพุทธกุฏินี่มีอาการทดสอบจากพระอินทร์เรื่องราวของท่านก็มีอยู่ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าสแสดงพระธรรมเทศนาที่ใดที่หนึ่งที่อาตมาพูดแบบนี้เพราะว่าไม่ได้นังสือมากลางจําสถานที่ไม่ได้วัาพระพุทธเจ้าเทที่ไหน เวลานั้นมีบรรดาประชาชนฟังกันอยู่มากท่านสุปาปพุทธกุธิท่านเป็นโรกเรือนและก็เป็นขอทานขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านโปรดพิจรารณาดูว่าคนขอทานก็ดีแถมไปโรกเรือนด้วยเห็นไปบรรดาประชาชนร่างกายปกติหรือว่าที่เขามีฐานะดีกว่า เขานั่งกันอยู่แล้วคนที่มีสภาพแบบนั้นสมมติเอาตัวเราเองก็แล้วกันแเ้วจะกล้าไปนั่งใกล้เขาไหมก็ขอตอบด้วยความจริงใจก็อาตมาเองว่าไม่กล้าเข้าไปนั่งไกล้อายเขาเกรงบารมีของเขาบารมีคือความดีด้วยความร่ำรวยเขาอาจจะจนสำหรับคนอื่นแต่รวยกว่าเรา เราก็ไม่กล้าไปนั่งใกล้เขานั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสุปาปผูทธกุติเป็นโรคเรือรเร้อนด้วยโรคเรื้อนนี่เป็นโรคที่เป็นบรรดาประชาชนรังเกียจก็เลยต้องนั่งไกลกว่าเขาเป็นอนวุวาท่านสุปาพุทธกุติเดินไปเห็นพระพุทธเจ้ากำลังเทศแล้วก็มีบรรดาประชาชนนั่งฟังเทศอยู่มาก ถึงแม้ว่าจะเป็นขอทานบรรดาแทนบริษัททุกท่านความเป็นผู้มีศรัทธาในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมมีเป็นของธรรมดาเรื่องการศรัทธาความเชื่อภาษาท่ความเลื่อมใสอันนี้ห้ามกันไม่ได้พราะพทธเจ้าก็ไม่ทรงเรื่องฐานะในการโปรดเธอก็นั่งอยู่ไกลกว่าคนอื่นเขา พอได้ยินเสียงสมเด็จพระสัมมาทัตพุทธเจ้าได้แต่ความจริงพระพุทธเจ้าเวลาเทศทรงมีปาฏิหาริย์พิเศษคนจะนั่งใกล้คนจะนั่งไกลคนจะนั่งแอบเอาม่านบางสักสิบชั้นยี่สิบชั้นนั่งกันฟ้านั่งหลังเขาก็ตามถ้ามีความเลื่อมใสในพระองค์แล้วเสียงก็องค์สมเด็จพระบาททิพย์แก้วจะถึงเขาเสมอ และก็มีความชัดเจนแจ่มใสท่านสุภาผูทธากุฏินี่ก็เช่นเดียวกันฟังเทศเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ยด้นั่งไกลสายไกลาจากคนอื่นแต่ก็ฟังได้ชัดเจนแจ่มใสมีความเข้าใจในบธัธรรมทศนาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศปโปรดความจริงการฟังเทศบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่านั่งฟังเฉยๆเดี๋ยวฟังแต่เรื่องท่านที่ฟังแล้วจบหรือไม่ทันจบบรรลุมรรคผลนั้นท่านสร้างความเข้าใจไปกับกระแสคำพูดนั้นด้วยเสียงคำพูดที่พูดมาแล้วก็คิดตามใช้ปัญญาพิจรารณาว่าสิ่งทั้งหลายเรานี้ดีหรือไม่ดีถ้าดีเราขอถือเอาเอาไปปฏิบัติตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ท่านสุป,ปาพุทธกุฏิพอพระพุทธเจ้าเทศจบก็ปรากฏว่าท่านบรรลุปโสดาบันหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระพักกวันก็เสด็จกลับแล้วก็อันดาประชาชนก็กลับท่านสุป,ปาพุทธกุฏิก็กลับกลับมาถึงกระท่อมน้อยที่ตนอาศัยอยู่ก็นนอนคิดถึงองค์สมเด็จพระบรมครู มีปีติคือความอิ่มใจมากที่ฟังวัธรรมเทศนายอของค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคจำได้แล้วก็ปฏิบัติได้ปลื้มใจก็คิดว่าองค์สมเด็จพระจอมใจถ้ารู้ว่าเราเป็นขอทานและก็เป็นโลกเรือนแต่ว่าทรงทราบว่าเราเป็นปโสดาบันท่านจะดีใจมาก จิงคิดว่าในตอนเช้าจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระพู้มีพระภาลก็กราบทูลให้ทรงทราบตอนเช้ากินข้าวเสร็จก,ก็ตั้งไปหาองค์สมเด็จพระพู้มีพระ้าคเจ้าทันทีแต่ว่าพอออกไปจากกระท่อมก็ไปพบพระอินทร์ <c oughs> ซึ่งลอยขวางหน้าอยู่แสดงพระองค์ชัดว่าเป็นพระอินทร์ตอนนั้นเห็นเป็นตัวเขียว เพราะว่าเขาทราบกันว่าพระอินตัวเขียวพระอินก็ถามว่าสุปาพุทธกุฏิถ้าพูดภาษาไตยก็ต้องเรียกว่าท่านสุปาพุทธหรือเธอสุปาพุทธขี่เรือนกุฏินี่เป็นโรคเรือนว่าสุปาพุทธกุฏิหรือท่านสุปาพุทธขี่เรือนเวลานี้เธอจะไปไหน แต่มาใช้สั์ผิดิปนิดคาว่าเธอก็ต้องไม่ไม่ไม่รทันก็ไม่เป็นไรสุปาปุทธกุติก็กลาบบอกให้ทราบว่าเราจะไปเฝ้าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพทุทธเจ้าพระอินทร์ทัานถามว่าการที่จะเข้าไปเฝ้ามีความประสงค์ยังไงท่านก็บอกว่าวันนี้เราฟังเทศเราได้เป็นประโสดาบัน วันนี้เราต้องการจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระพักกวันเพื่อกราบทูลให้ทรงทราบพระอินทร์ก็ท่านก็วิสูตรกำลังใจเพราะพระอินทร์จริงๆท่านเป็นโสดาบันเวลานั้นท่านเป็นโสดาบันเหมือนกันก็ทร,ราบบุคคลโสุที่เป็นโสดาบันว่าม,มีกำลังใจแบบไหนยิ่งบอกว่าสุปปาพุทธกุติหนึ่งเธอเป็นโรคเรือนสองเป็นข้อถานยากจน ถ้าเธอพูดตามเราพูดแม้ไม่ตั้งใจก็ตามเราจะบันดาลให้เธอหายจากการเป็นโรคเรื้อนจะบันดาลทรัพย์จากสวรรค์ให้เธอเป็นมหาเศรษฐีท่านสุปาพุทธาก็ถามว่าจใจพูดยังไงท่านก็บอกว่าพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะไม่ต้องตั้งใจพูดพูดเฉยๆก็ได้ พูดว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์แค่นี้ก็พอถ้าพูดได้ตามนี้เราจะบรรดาลให้เจ้าหายจากโรคเรื้อนทันทีมีรูปร่างหน้าตาสัสวยแล้วก็จะบรรดาลทรัพย์จากเมืองสวรรค์ลงมาให้เอาเท่าไหร่ก็ได้ให้เป็นมหาเศรษฐีรวยกว่าใครทั้งหมดพอพูดจบท่านสุป,ปาพุทธโกติกกชีนา ว่าพระอินทถอยจนถอยไปการกล่าวคําอย่างนั้นไม่มีสำหรับเราเรามีความเชื่อเรามีความเรื่มใสในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระธรรมและพระอริยสงฆ์แน่นอนที่ท่านบอกว่าเราเป็นคนจนสําหรับโลกยารั์เราจนจริงแต่เรามีความอดมสมบูรณ์อริยรัพย์คือคุณธรรม เธอท่านยังถอยไปเท่านี้พอพระอินทร์ท่านมั่นใจว่าคนนี้เป็นประโสดาบันแน่ทุกกะหลีไปเลี้ยวเรื่องนี้มาพูดให้ฟังก็เป็นการเปรียบเทียบของเกิดกำลังใจเขาบรรดาเทพุทธบริษัทว่าการที่ได้ฟังเทศมาแล้วก็ดีแลอเคยอ่านหนังสือเรื่องนี้นรกก็ดีกำลังใจของท่านมีความไม่คงแบบสุภาพุทธกุติไหม สำหรับพระสงฆ์บรรดาแทนพุทธบริษัทก็ต้องเลือกไม่ใช่ว่าคนที่เป็นมาโสโดดาบันและจะเลื่อมใสพระห่มพระเหลืองเสมอไปมีความเลื่อมใสจริงสำหรับพระดีตัวอย่างพิสูจน์ชาวโกสัมพีทะเลาะกันพระพุทธเจ้าทรงห้ามไม่ฟังพรรศาานั้นพระพุทธจเจ้าเสด็จไปเมืองอื่นหลีกไปเสียไปป่าดิรายกะ ไปโปรโดช่างในรยายกะซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ชาวบ้านเห็นว่าพระองค์สมเด็จพระสง์สวัสดิ์ทะี่หลีกไปพระพระทะเลาะก,กันในเมืองนั้นท่านบอกว่ามีพระอริยเจ้าที่เป็นครวัตที่เป็นชาวบ้านนะชาวบ้านที่เป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่ปโสดาสิกทาคานาคานับจำนวนแสนคน ท่านที่เป็นพระอริยเจ้าทั้งหมดไม่มีใครใส่บาตรให้พระพวกนั้นกินเลยพระผู้นั้นจะได้กินแต่ข้าวที่ชาวบ้านที่ไม่ได้เป็นพระอริยอริยเจ้าเท่านั้นทั้งนี้เพราะอะไรพระพระอ,ร,ะร,ะอริยะย่อมมีความฉลาดไม่ใช้ศัพท์ว่าชั่วช่างชีดีช่างสงยังไงยังไงก็เกรงใจพระเหลืองอย่างนี้มันไม่ถูก ครอมวมความว่าคนที่เป็นประโสดาบันจริงๆตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป <c oughs> มีความมั่นคงในการเคารพพระพุทธเจ้าพร,พระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจใคล้ายกับสุปะเหมือนกับสุปะพุทธกุฏิทุกคน <c oughs> ตอนนี้ก็ขอบรรดาแท่านพุทธศาสนิกชนดูกำลังใจของท่าน แต่ว่าการจะยอมรับนับถือก็จงอย่าลืมนะเอาตัวอย่างพระอริยเจ้าที่เป็นชาวบ้านในเมืองโกสัมพีดูว่าถ้าดีสมควรแล้วก็ยอมรับนับถือถ้าเห็นว่าดีไม่สมควรก็ไม่ต้องให้อะไรกินเลยแบบพระอริยเจ้าเมืองโกสัมพีก็แล้วกัน แล้วต่อไปตามองตามบาลีท่านบอกว่าคนที่เป็นประโสดาบันทรงศินห้าบริสุทธิ์ผุดพองแต่ว่าอาตมาพิจารณาแล้วว่าคนที่เป็นประโสดาบันคือพระอริยเจ้าเบื้องตน้นไม่ทรงแต่สินห้าอย่างเดียวคือไมาความมีกำหนดสิบเข้าครอบงำด้วย เพราะว่ากมบทิบนี้มีกำไนนกํำลังใจของท่านด้วยจะเห็นว่าคนที่เป็นปะโสดาบันอย่างนาวิสาขาก็ดีอย่างใครก็ตามเถอะมีความมั่นคงในการบริจาคทานอย่างยิ่งหมายความว่าพระเจ้าจะมีความอดอยากในการใดก็ตามทีถ้าอดแบบไหนถ้าไม่เกินวิสัยให้อย่างนั้น นันตามพระวินัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงบังคับพระว่าถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆห้ามขอของใช้จากท่านที่เป็นระเสขาบุคคลหรือในตระกูลที่เป็นระเสขาบุคคลคำ่าเสขาที่บรรดาแทนพุทธบริษัทแปลว่ายังต้องมีการศึกษาอยู่อาเสขา แปลว่าไม่มีการศึกษาแล้วทั้งคำมาเสขาก็หมายความตั้งแต่พระโสดาบันและพระสีทาคามีและพระนาคามีอย่างนี้เรียกว่าพภาเสขาบุคคลถ้าหากเป็นพระอรหันต์เรียกว่าอาเสขาบุคคลคือไม่ต้องตัดกิเลสต่อไปกิเลสหมดแล้ว ซึ่งเห็นได้ว่าแต่กูลที่เป็นมโสนดาบันบรรเทาความโลภก,การบรรเทาความโลภในบรรดาทานพุทธบริษัทเมื่อความโลภคลายตัวลงมากเท่าไหร่จิตใจในการบริจาคทานก็เข้ามาแทนที่ความโลภนี่มีอารมณ์อยากได้ทรัพย์สมบัติเพรา,าคนอื่นมาโดยไม่ชอบทำ อารมณ์นี้ไม่มีตั้งแต่เบื้องต้นของปะโสดาบันเมื่อเป็นปะโสดาบันแล้วไม่มีความโลภแน่ความโลภคาว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้นะถ้าคำว่าแต่ว่าเราเฉพาะโลภโลภที่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นเป็นโดยมาเป็นสมบัติของตัวโดยไม่ชอบธรรมไม่มีในปะโสดาบันแน่แต่ว่าการต้องการความร่ํารวยในทรัพย์สินยังมีอยู่ แต่ด้วการร่ำโดยด้วยสัมมาชีวะคือเลี้ยงชีวิตโดยชอบธรรมไม่คดไม่โกงไม่ลักขโมยไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตหากินด้วยความสุจริตด้วยระการทังปวงยังมีอยู่สําหรับพระโสดาบันอาการอย่างนี้พระบรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านจะเห็นว่าจะคิดว่าพระโสดาบันมีแต่เพียงสินห้านั้นไม่ถูก ถึงแม้บาลีบางบางอย่างจะบอกว่ารักษาแค่สินห้าโดยเฉพาะก็ตามอันนี้ความมั่นคงท่านมีแน่การรักษาสินห้าแต่ว่าโสดาบันไม่มีเฉพาะสินห้าแน่ในสินห้ามีบอกว่าอธินาธามนาเวรมณีเราจะงดเว้นไม่ยึดถือทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรม การงดเว้นเฉยๆอารมณ์ก็ยังหนักอยู่นี่สำหรับตระกูลที่เป็นโสดาบันมีความมั่นคงในทานบารมีจีเห็นว่าทุกคนในโสดาบันเนี่ยไม่มีอาการหวงด้านบุญกุศลแม้จะจนแสนจนก็พร้อมในการยอมให้นี่เป็นข้อหนึ่งที่จะพิจารณาได้ว่าวโสดาบันก็มีคำาัญตสิบข้อ ที่เรียกว่ามโนกรรมข้อที่หนึ่งเข้าปร,ประสานอยู่อย่างมาก <c oughs> และอีกรายการหนึ่งสําหรับระโสดาบันเจนได้ชัดพระโสดาบันนี้ก็มีการบรรเทาความโกรธแต่อาจจะบรรเทาความโกรธน้อยกว่าสกิทาคามีคนที่เป็นประโสดาบันจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัท เราจะพิจรารณากันได้จากอารมณ์ที่พูดอย่างนี้พูดบรรดาท่านพุทธบริษัทพิสูจน์กำลังใจของท่านเองเพราะอตาตมาสงสัยว่าเวลานี้หลังจะก,กึ่งพุทธประการมาแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีความแกล้วกล้าในการบำเพ็ญกุศลกันมาก ไม่ใช่ว่าจะทำบุญเฉพาะวัดท่าสูงไม่ใช่อย่างนั้นหลังจากเก่งพุทธการแล้วหลายปีอาตมาจะเริ่มสอนคนในการเจริญพระกรรมฐานก่อนหน้านั้นหลายปีถ้านดังหลายที่อยู่ในกรุงเทพก็ดีในต่างจังหวัดก็ดีถึงวาระสําคัญวันความของพุทธศาสนาก็ดี หรือว่าพระองค์ใดที่มีความดีคนนี้ก็ยอมรับนับถือได้ท่านก็ไปจะเป็นตับดีร,รถเป็นสิบสิบ,สบคันไปรถคันใหญ่รถคันเล็กไม่จำกัดการทอดกระถิง่งการทอดป่า,ปาในกาลก่อนไม่มีการสู้ซรามากมายอย่างเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไปกันหนักแล้วก็บรรดาที่วัดไหนวีการจะสอนพระกรรมาฐาน ท่านก็ไปขนาดหนักนี่ว่าทุกวัดที่มีการสอนพระกรรมฐานแต่ละวัดไม่ขายคนที่จะเริญพระกรรมฐานถ้าเป็นวันสําคัญวัดไม่พอจะบรรจุคนนี่กาลังใจขวัญดาท่านพุทธศาสนิกชนมีความมั่นคงในพระพุทธศาสนาขนาดนี้ก็ชักสงสัยว่าความดีของท่าน ที่จเข้าไปถึงพระโสดาบันสีทาคามีคงมีไม่น้อยแต่ว่มีบางท่านีอาจไม่เข้าใจว่าพระโสดาบันน่ะเป็นยังไงอาตมาก็ขอพูดนิดหนึ่งที่ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะมีหลายคนที่มาหาตมาถามนิปฏิปทา,าของท่านแห่งความนิ่มนวลของจิตมีความเยือกเย็นของอารมณ์ ก็ชักสงสัยว่าท่านบุนีมหนึ่งไม่ลืมความตายสองมีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์จริงสามมีศินห้าบริสุทธิ์จริงน้่นก็สี่มีอารมณ์กัหมดสิบเข้ามาแทรกใจอยู่มากและมีความเห็นถูกคือไม่คัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คันลองอ้อมไปอ้อมมาคุยอ้อมไปอ้อมมาไม่ถามตรงๆในที่สุดก็รับเป็นความจริงว่าเป็นไปตามนั้นที่ท่านรับแต่ถ้าไม่รับอาจะมา,มาไม่ได้บอกว่านี่ท่านเป็นพระโสดาบันนะไม่ได้บอกอย่างนั้นคุยกระเหลี่ยมกระเหลี่ยมเข้าไปถึงกว่าความรู้สึกว่าเราจะตายมีไหมพระพุทธเจ้าก็ทมพระอริยสงฆ์ควรจะยอมรับนับถือไหมแต่ไม่พูดตรงแบบนี้นิ่มตรงไป นี่เราเรียบเคียงไปให้เจ้าของไม่รู้ตัวเจ้าตัวไม่รู้ตัวแต่ว่าคนทุกคนไม่ใช่คนโง่อาตมาไม่มีความรู้สึกว่าใครโง่มีความรู้สึกจริงๆว่าคนทุกคนในโลกนี่ฉลาดทั้งหมดคนที่ไม่ฉลาดคนนั้นก็หาอะไรกินไม่ได้คนนั้นยังสามารถเลี้ยงตัวเองได้ทุกคนย่อมเป็นคนฉลาด แต่ความจนแล้ความโง่และความฉลาดไม่ได้วัดฐานะกันไม่มีความจําเป็นพูดไปก็มากเวลาเมันลายมใงก้จะหมดในที่สุดก็จับได้ว่าท่านทรงอารมณ์ตามนี้จริงนี่สำหรับบุคคลผู้เข้าเขตประสดาบันบรรดาท่านพุทธบริษัทพิจรารณากำลังใจตามนี้นะคนที่เข้าเขตก็ประสดาบัน อันดับแรกย่างเขา้าู่โคตรภูยานคำว่าโคตรภูยานในจิตอยู่ระหว่างโลกิยะกับโลกุตระเหมือนก็ลําลางเล็กๆที่ยืนคล่อมในสองขาขานี้ฝั่งนี้ขาโน้นอยู่ฝั่งโน้นยังจะถือว่าเป็นระโสดาบันเป็นโลกุตระก็ไม่ได้เป็นโลกิยะโพรทรงชานเฉยๆก็ไม่ถูกระหว่างที่ยืนคล่อม อารมณ์สองอารมณ์ทั้งโลกีและโลกรตระท่านเรียกว่าโคตรภูยานตอนนี้กำลังใจจะรักพระนิพพานอย่างยิ่งคือไม่ต้องการเกิดเป็นมนุษย์เปน็นเทวดาถ้าผมจิตต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานตอนนี้เป็นโคตรภูยานหลังจากนั้นมารอมเข้าถึงพระสดาบัน อารมณ์ธรรมดาคือความเยือกเย็นของใจจะเกิดขึ้นมากกว่าปกติที่แล้วมานั่นมีความรู้สึกในด้านความโลภความโลภนี่การทำมาหากินเป็นของธรรมดาด้วยความสุจริตธรรมการอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดคองคนอื่นใดไม่มีอีกแล้วจิตหายสลายตัวจากอารมณ์นี้ต้องการอย่างเดียวก็หากินโดยสุจริตธรรม แล้วก็ปราการที่สองกำลังของความโกรธความโกรธนี่ยังมีแต่อาการยับยั้งมีมากความโกรธรู้สึกว่าช้ากว่าเก่ามากแล้วอารมณ์ก็ไม่ฉุนเฉียวเท่าเดิมแล้วก็หายเร็วต่อมากำลังของความหลง้ความหลงในชีวิตร่างกายยังมีในวสดาบ,บันอยู่บ้างแต่ท่านไม่ได้ลืมความตาย มีความรู้สึกอยู่เสมอว,ว่าชีวิตนี้มันต้องตายถ้าจิตใจไม่ลมทรงตัวถ้าท่านที่ได้วิชาสองในวิชาสามึ้นได้ทิพยคุยานเวลานั้นความเป็นทิพยของท่านมาก่อนหน้านั้นท่านจะไม่เห็นภาพ,พนิพพานเลยจีนเฉพาะตั้งแต่สวรรค์ไปถึงพรหมพอจิตเข้าถึงโคตรภูยานจะสามารถเห็นนิพพานได้ชัดเจนแจ่มใสามากสำหรับท่านที่ได้ปัญญา ยังไม่เข้าเขตพระโสดาบันท่านไม่สามารถจะเข้าเขตนิพานได้อย่างเก่งก็ไปถึงพรมชั้นที่สิบหกด้วยรูปประรมพอกํากลังใจเข้าถึงพระโสดาบันเข้าเขตพนิพานได้สบายแล้วก็สําหรับท่านที่บอกว่านิพานไปไม่ได้เห็นไม่ได้นั่นเป็นเรื่องของคนที่มีกิเลสหนาถ้ากิเลสหนามันบังใจจิตสุปรกไม่สามารถจะไปได้อาราบ,บันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย หวังว่าท่านทั้งหลายคงไม่สงสัยในอารมณ์ของท่านเวลานี้มองดูเส้นขณิกาบอกหมดเวลาพอดีก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบ,บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี